อ่ะ ไปลุย
พ่ออันนี้ห้องใคร
ห้องพ่อพ่อ ห้องพ่อพ่อค่ะ ดูสิเออ
อันนั้น ห้องพ่อ
พ่อเกี่ยวไหม
แล้วไปครอบไปครอบไป
เอาดึงไว้ ระวังน้อง
ก็เลยไม่ได้ใส่นี่
FC มาให้กัน เอ้ย เขียวชอบไหม เขียวชอบไหมขอบคุณครับยังขอบคุณครับกันขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวุนนะ โอ้ย แสดงว่าน้องมาตุ๊กตาแห้งที่นี่
ไงกับคนอีก
เออตุ๊กตาอะไรยังไงคนนะ นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวพ่อตั้งให้ตรงนู้นที่ไปล้ม นี่เอาไปเลย เอาบูใหญ่เลย เอาบูใหญ่เลย เจ้า เอาบูใหญ่เลย
ไม่ไป
ครับ
เล่นกันเลย
ห้องกัน
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อก็เด้อนางเด้อลาบูบูลาบูบูลาบูบูติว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  เอาผ้าออกมาได้ไปล้ม ผ้าออก โอเค ลาบูบูลาบูบูลาบูบูเด็กไทย ลาบูบูลาบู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 ลาบูบูแอบไปได้สู ลาบูบูลาบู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 พ่อมากับลาบูก่อนนะ ขอให้มาหลับฝันดีอุ้ยทางเท้าลูกน้องมา มาหน่อยพ่อมา เอา เร็วๆ นะ พ่อนอนกับลาบูบูก่อนนะนอนสองคนกับพี่นาริตาก่อนนะโอ้ ลองดูน้องข้างหลังนอนดูน้องดูน้องน้องอยู่ข้างหลัง หลับก่อนนะ ระวังโดนน้องลูกเออ เล่นกับน้อง เวลาบู มีปุ๊บปุ๊บไหมนี่ มีปุ๊บปุ๊บไหมนี่ ยังไงหลังมันยังไงหลัง โอเค
ยังไม่ไปที่เสียเลยนะ
ไป โอ้ โอ้ ไว้
อันไหนห้องน้ำพ่อ
ห้องน้ำพ่ออยู่นู่นไปนะที่ใครดูสิ
อันนี้มาไปดูห้องน้ำพ่อมา
เอาพาไปดูด้วยดิ
นี่ไง
ไปดูเลย
พ่อก็พาหนูไปดูหน่อย
แล้วหนูก็ไปดูใกล้ๆนี่ไง
นะ
ไว้เบิ่งของน้ำพ่อมามาไปมา น้องอายุนี่บัดนี้
ไปพี่ราคาไปก็ได้ไป
นี่เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เองนี่ใกล้ๆนี่เนี่ย
นี่ไงนี่ไง
นิดเดียวนี่แล้วน้องอยู่กับใครล่ะ
นี่
ไปไปดูห้องน้ำไป น้องอายุนี่บัดนี้เอา
ไปแล้วเดินตาแล้ว
ไปเบิ่งเข้าเลย
กลั บมาตรงนี้กับน้อง
อาบดีๆใกล้ๆนี่
ไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวมาไปเจอลูกนะ
เออพ่อไปดูห้องน้ำอยู่
อยู่มันเป็นหยัง
พ่อไปดูห้องน้ำอยู่ครับโอ
ไปมาดิไปมา
มั้ นยานเจ้า
เออมาอยู่ตรงนี้เหรอ
จัดจริงจริง
อยู่ห้องน้ำอยู่นี่ค่ะ
จริงจริง จริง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 
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 วาย วาย ปิดประตูแม่แอลครับบอก พรุ่งนี้ใครไปโรงเรียนยกมือ ขึ้นยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เอา อันหนึ่งต้องเอามากแล้ว น้องเธอชอบตุ๊กตานะนี่ ถูกไหมน้องเธอนะ
พ่อ ดู หนูสูงไหม
สูงมากค่ะ อย่างหงายนะครับอย่าหมายนะอย่างหงายหลังนะครับผม
หนูน้ำหนักตรงนี้แล้วเนี่ย
อย่างหงายหลังนะครับผม
พ่อ
ครับ
หนูสูงตรงนี้แล้วเนี่ย
ว้า <laughs> ก็เป็นยังสั้น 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 โอ้ย คือก้นขี้ทางกันสันบันนี้